สวัสดีค่ะ โค้งปิ้งงูนะคะโค้งปิ้งงูมาชมโค้งปิ้งงู Amazing ปิ้งงู โค้งปิ้งงูอยู่ในเขตตำบลห้วยยางอำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นถนนทางหลวงหมายเลข 213 ห่างจากอำเภอเมืองสกลนคร 21 กิโลเมตร เชื่อมโยงระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์และสกลนคร โค้งปิ้งงูสร้างมานานแล้ว โดยกรมทางหลวงได้ดำเนินการก่อสร้าง และปรับปรุงมาเรื่อยๆ ที่เรียกว่าโค้งปิ้งงู เมื่อดูแบบถนนจากมุมสูงแล้วเหมือนงูถูกย่างไฟ คดงอไปมา จึงเรียกว่าโค้งปิ้งงู เมื่อ รถผ่าน ไปมาจะมองเป็น วิวตัวเมืองสกลนครและหนองหาน ผ่านช่องเขาภูพาน ได้บริเวณจุดสูงสุดของโค้งปิ้งงู ปัจจุบันมีการปรับพื้นที่บริเวณด้านล่างของ กลางทางคำหอม เป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ ประดับประดาด้วยไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ยืนต้น สวยงามมาก ทำเป็นสวนหย่อมและหลักกิโลเช็คอิน เป็น Amazing ปิ้งงู มีต้นซากุระบานไม่รู้โรย ประดับตกแต่งมองดูแล้วสวยงามมาก ผู้คนสัญจรไปมาประทับใจในความสวยงามก็จะจอดรถ ลงมาชม และถ่ายภาพเป็นที่ระลึก สวยงามมากค่ะ มีดอกไม้หมอกประดับประดับประดาทั้งสองข้างทาง นะคะทั้งข้างทางนะคะ แล้วก็รถก็วิ่งผ่านไปมานะคะ Amazing Thailand โดยกรมทางหลวง ตอนนี้กำลังปรับปรุง พื้นที่ ด้านล่างนะคะ ด้านล่างด้านที่เป็นบริเวณกว้างด้านล่างของการทางคำหอม ข้างในเข้าไปอีกก็จะเป็นน้ำตกคำหอมนะคะ ทุกท่านก็จะมีน้ำตกคำหอม ซึ่งตอนนี้ก็มีน้ำนะคะ น้ำก็เป็นการท่องเที่ยวของหลายๆท่านนะคะ ทั้งชาวสกลนครกาฬสินธุ์และต่างจังหวัดที่ผ่านไปมา ก็แวะจอด ไป พักนะพักผ่อนหย่อนใจในบริเวณน้ำตกคำหอมและ การทางคำหอมก็มีสถานที่ให้นั่งพักผ่อนค่ะ หลักกิโลนะคะ หลักกิโลที่ว่าแต่ก่อนเดิมก็ว่าใหญ่ที่สุด ในโลก แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว รู้สึกจะมีหลายๆที่สร้างขึ้นมาใหญ่กว่านะคะ ใหญ่กว่า ก็ประดับประดาไปด้วยต้นซากุระบานไม่รู้โรยนะคะ สีสันก็สีชมพู ก็มีตุ๊กตาหุ่นตุ๊กตาประดับประดา แล้วก็บอกหลักกิโล ระยะทาง จาก สกลนครนะคะถึงกาฬสินธุ์ภูพานถึงกาฬสินธุ์ระยะทางเท่าไหร่ตามหลักกิโล นะคะก็เป็นภาพที่สวยงามประทับตาประทับใจนะคะมากๆเลย หลายๆท่านหลายๆคนสัญจรไปมา ก็ ส่วนมากก็จะหยุดนะคะหยุด พักรถ ตรงที่จอดรถพักรถแล้วก็มีที่จอดแล้วก็ลงมาถ่ายภาพกันเป็นที่ระลึกกัน อย่างเยอะแต่ละวันส่วนมากจะเสาร์อาทิตย์ก็จะ ก็จะเป็นเหมือน งูถูกย่าง ก็เลยเรียกว่าโค้งปิ้งงู โค้งปิ้งงู มีการคดเคี้ยวงอไปนะเหมือนกับที่เราเอางู ที่เราจะย่างงูแล้วเราขดขดขดใส่ไม้ปิ้งนะคะไม้หีบปิ้งมันก็เหมือนคล้ายๆกันคล้ายๆกันแบบนั้นจึงเรียกว่าโค้งปิ้งงูนะคะ Amazing โค้งปิ้งงูก็คือ ตกแต่ง จัดสวนหย่อมให้เป็นที่สวยงาม สวยงาม น่าเที่ยวน่าชม จัดทำโดยกรมทางหลวงนะคะ สวยงามมากๆนะคะทุกท่านสวยมากๆแวะมาแวะผ่านไปผ่านมา หลายๆท่านก็อดใจไม่ไหวก็ลงถ่ายรูปกันนะคะถ่ายรูปเป็นที่ระลึก รูปเป็นที่ระลึกให้กับเห็นภาพสวยๆทุกท่านคะก็อย่าลืมนะคะ ถ้าถูกใจนะคะในวันนี้ที่ปอแดงนำภาพ สวยๆงามๆนำมาฝาก Amazing โค้งปิ้งงูนะคะ ในวันนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ปอแดงชาแนลด้วย กดไลค์ กด แชร์นะคะกด Subscribe ติดตามให้กับปอแดงชาแนลเพื่อเป็นกำลังใจในโอกาสต่อไปที่จะได้นำ ภาพสวยๆที่ไปพบเห็น พบเจอมาฝากทุกๆท่านในโอกาสต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ